สบายดี FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สอนไช ชาแนล มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งธรรมชาติยามเช้าเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า นี่คือน้ำเซเนาะ เชกะหมานและก็เชกอง ພາກນັ້ນ ພາກຖ່າຍໄປທາງນັ້ນก็สิเป็นเซกองเนาะ ฝั่งที่ว่าถ่ายนี่ก็เป็นฝั่งเชกะหมาน มันจะไหลไปพี้เนาะ น้ำไหลลงไปพุ้นน้ำเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ພາກเชกะหมานก็สิมีเฮือนมีซานเนาะพี่น้อง เฮือนซานอยู่แคมเซ นี่คือเฮือนซานคนที่ว่าอยู่แคมเซเนาะ นี่อยู่ฝั่งเชกะหมาน สิถ่ายให้เบิ่ง ฝั่งนั้นสิเป็นฝั่งเซกองเนาะพี่น้อง อันนี้คือน้ำเซเนาะ <coughs> ยามแล้งนี่ก็ใส น้ำเซนี่ก็อาบได้เนาะ ยามฝนนี่ก็สิขุ่น เพราะว่าฝนตกแล้วมันไหลทางขี้ดินขี้หญ้าลงมาเนาะ นี่คือบรรยากาศ <coughs> ยามเช้าประมาณ 6 โมงเนาะ 6 โมงหา 7 โมง ช่วงตะเว็นกำลังขึ้น แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าเนาะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ลมพัดวีๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าก็ <coughs> แสดงว่าดีเนาะ บรรยากาศดี ฝั่งนั้นเขาเจ้าสิปลูกหมากโมเนาะ ส่วนหลายปลูกหมากโม หมากแตง หมากถั่วเด้ เป็นเดิ่นเนาะ เป็นเดิ่น เป็นเดิ่นเขาเจ้าปลูก <coughs> ปลูกหมากโมหมากแตงเนาะ เด้ คนเสื้อแดงๆ เสื้อแดงๆ ย่างอยู่นี่พี่น้องเนาะ เซิงหลักไฟฟ้านะ คนย่าง ซูมให้เบิ่งแต่ส่ำนี้เนาะ เบิดส่ำนี้ นี่พี่น้อง บรรยากาศ <coughs> ยามเช้าๆ เนาะ ลงไปลุ่มแฮ่งกว้างเนาะ น้ำเซ ลงไปลุ่มแฮ่งกว้าง แต่กี้ก็มี <coughs> กอไม้ไผ่บ้านเนาะ แต่ว่าตัดออก เขาเจ้าสิเฮ็ดกันเจือน กำลังมาจกนี่แหละ รถเขาเจ้ามาจก ฮอยรถพี่น้องเด้ ทางเขาเจ้าสิมาเฮ็ดกันเจือนอยู่ลุ่ม <coughs> ฝั่งนั้นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ กันเจือน ฝั่งนั้นแล้วแล้ว ยังแต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กำลังเริ่มสิเฮ็ด กำลังเริ่มอยู่ทางเหนือ แต่ว่าบ่ทันมาฮอด ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะ อันนี้คือเชกะหมานและก็เซกองเนาะ มีสองเซไหลลงมาใส่กัน อยากให้ FC ได้เบิ่ง ผู้ที่ต่างแขวงต่างเมือง หรือว่าต่างประเทศ ที่ว่าบ่ทันเคยเห็นเนาะ บ่ทันเคยเห็นเชกะหมานและก็เซกอง เชกะหมานและก็เซกองนี่ก็อยู่แขวงอัตตปือเนาะ ที่ว่าถ่ายให้เบิ่งนี่ อยู่แขวงอัตตปือ เมืองสามัคคีไช อันนี้คือน้ำเซเนาะ <coughs> บุญออกพรรษาอิหยังเขาเจ้าก็จัดงานบุญช่วงเฮือก็อยู่ท่านี่เนาะ เด้ ท่าวัด ท่าทางขึ้นวัด <coughs> ไปภาคนั้นก็สิเป็นวัดหลวงเนาะพี่น้อง วัดหลวง ข้ามไปภาคนั้นก็ข้ามไปภาคเซกอง มีวัดหลวง <coughs> แต่เวลาบุญช่วงเฮืออิหยังเขาเจ้ามาจัดอยู่นี่เนาะ จัดอยู่นี่แหละ ไหลลงมาแต่พู้น ป่อยเฮือลงมาแต่พู้น แต่ทางเหนือลงมาทางนี้เนาะ คนจะหลายพี่น้อง เวลาบุญช่วงเฮือ เขาเจ้านั่งเต็มเบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าแข่งเฮือเนาะ <coughs> คนก็มาหลาย เพราะว่าบุญช่วงเฮือนี่ก็เป็นปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเนาะพี่น้อง เด้ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งยามเช้าๆ อันนั้นก็สิเป็นสายภูหลวงเนาะ <coughs> เป็นสายภูหลวงของแขวงอัตตปือพู้นเนาะ อ้อมๆ มันเป็นภูเบิดเนาะ อ้อมดำๆ เป็นภูพี้ มาฮอดพี้ ทางนี้ก็พี้ คันสิเว้าแล้ว แขวงอัตตปือนี่ เป็นภูอ้อมแขวงเนาะพี่น้องเนาะ อ้อมแขวง เป็นภูอ้อมแขวง เวลาน้ำล้นน้ำหยังก็เป็นตาย้านเนาะ เพราะว่าเขื่อนหลายอยู่เชกะหมานนี่ <coughs> บ่ว่าจะเป็นเขื่อนเชกะหมาน เขื่อนน้ำกง น้ำกง 1 น้ำกง 2 น้ำกง 3 เนาะ หลายเขื่อน ก็เขื่อนเซน้อย เซเปียนเนาะ ที่ว่าแตกปีก่อนๆ หั้นเนาะ เขื่อนแตกหั้นอยู่เมืองสนามไชเนาะ <coughs> ก็แขวงอัตตปือแหละ แต่ว่าถ่ายอยู่ขณะนี้น่ะแม่น <coughs> อยู่เมืองสามัคคีไช แต่ว่าเขื่อนแตกหั้นอยู่เมืองสนามไชเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายนี่น่ะแม่น ເຊກະໝານ ແລ້ວກະເຊກອງເນາະ. ເຂື່ອນເຊກະໝານນີ້ໃຫຍ່ທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນແຂວງອັດຕະປືເນາະ. ເປັນເຂື່ອນເຊກະໝານເນາະ ເຂື່ອນໃຫຍ່ທີ່ສຸດເນາະ. ມີເຊກະໝານ 1 ເຊກະໝານ 2 ຄືກັນເນາະ ເຂື່ອນນີ້. ຢູ່ອັດຕະປືນີ້ນ້ຳຈະຫຼາຍເນາະ, ຍາມຝົນນີ້ຢ້ານນ້ຳຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ, ຢ້ານນ້ຳຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຢ້ານເຂື່ອນແຕກສ່ວນຫຼາຍ <coughs> ຢູ່ແຂວງອັດຕະປືນີ້. <coughs> ແຕ່ວ່າການຫາກິນຫາຢາກນີ້ກະອຸດົມສົມບູນເນາະ, ເພາະວ່າມີສາຍເຊ ມີນ້ຳເຊ ຫາປູຫາປາກໍພໍໄດ້ກິນໄດ້ຢາກເນາະ. ລົງຕຶກແຫໃສ່ມອງບໍ່ເນາະ, ເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ກໍພໍໄດ້ກິນເນາະ <coughs> ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ກິນ. ໄປຕຶກແຫໃສ່ມອງ ເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ ກະແນມດຸກະແນມໝັ່ນເນາະ, ຂວ້າງແຫ <coughs> ກໍພໍໄດ້ກິນເນາະ. ຢູ່ສາຍນ້ຳເຊນີ້ແຫຼະ ປູປາກໍຍັງພໍໄດ້ກິນຢູ່. <coughs> ມີ ນີ້ຄື <coughs> ນ້ຳເຊເນາະ, ຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງ. ຝາກແດ່ເດີ FC ເນາະ ທັງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະກໍຕ່າງປະເທດເນາະ, ກໍຊ່ວຍເບິ່ງຄລິບໃຫ້ແດ່ເນາະ, ຢ່າຂ້າມໂຄສະນາ, ຊ່ວຍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການຖ່າຍຄລິບລົງໃຫ້ FC ໄດ້ເບິ່ງເນາະ. <coughs> ພາກນັ້ນຈະເປັນພາກໃນເນາະ, ພາກເຊກອງ ເຮືອນຊານກະຊິຫຼັງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ, ເພາະວ່າມັນຈະເປັນ <coughs> ຂ້າງຕະຫຼາດເນາະ, <coughs> ບໍ່ວ່າຈະເປັນຕະຫຼາດຫຼັກ 3 ຕະຫຼາດຫົວຂົວເຊກອງເນາະ. ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ. ນີ້ຄືບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າ <coughs> ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. <coughs> ຕາເວັນກຳລັງຂຶ້ນເນາະ. ເກັບພາບໃຫ້ FC ໄດ້ເບິ່ງ. ຝາກແດ່ເດີ FC ເນາະ, ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ <coughs> ບໍ່ວ່າຈະເປັນຊ່ອງເກົ່າ ຊ່ອງໃໝ່ ຊ່ອງກຳລັງຕັ້ງເນາະ, ຊ່ວຍ <coughs> ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການຖ່າຍຄລິບລົງໃຫ້ເບິ່ງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການ <coughs> ຖ່າຍທຳຖ່າຍຄລິບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
<coughs> ยอดวิวก็บ่ขึ้นเนาะ ฝาก FC ผู้ติดตามแล้วก็ช่วยเบิ่งให้แหน่เด้อ พี่น้องป้องปาย เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เข้ามาเบิ่งให้แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ເພາະວ່າຢູທູບນີ້ກໍເພື່ອຊິຜ່ານກໍບໍ່ທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງ. <coughs> ເປັນຊ່ອງທາງໜຶ່ງທີ່ວ່າຄົນເຫັນບໍ່ຢາກຫຼາຍເນາະ ບໍ່ຄືຊ່ອງອື່ນ ບໍ່ຄືທາງອື່ນ. <coughs> ນີ້ນ້ຳເຊ ຈົວກຳລັງຊິຂ້າມໄປຮຽນຢູ່ວັດຫຼວງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ວັດຫຼວງ. ລົງໄປລຸ່ມໆພຸ້ນກໍກວ້າງເນາະ <coughs> ກວ້າງ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ <coughs> ນ້ຳເຊເນາະ ຕາເວັນກຳລັງຂຶ້ນ. ຕອນນີ້ກໍ 7 ໂມງປາຍແລ້ວເນາະ ປະມານ 7 ໂມງປາຍ. <coughs> ເລີຍມາຖ່າຍບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໃຫ້ FC ໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ນັ້ນກໍຊິເປັນເຮືອນຄົນຢູ່ພາກໃນ ເປັນເຮືອນຄົນພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. <coughs> ຈົວກຳລັງພາຍເຮືອໄປຮຽນເນາະ ຂ້າມໄປຮຽນ. ຈົວ <coughs> ຢູ່ເຊກະໝານແຫຼະເນາະ ໄປຮຽນຢູ່ວັດຫຼວງ. ນີ້ຊິເປັນທາງລົງມານ້ຳເຊເນາະ ທາງຂອງວັດນະ ທາງວັດທາງລວມຂອງເຊກະໝານເນາະ <coughs> ລົງມານີ້ ເປັນນ້ຳເຊໃສໆ ພີ່ນ້ອງ. <coughs> ເອົາ ກະຊິຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທັງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດ. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ FC ເບິດທຸກຄົນເດີ.